กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
สวัสดี พี่น้องพี่น้องค่ะ
พบเพอกับส่องบ่าวขวัญบ้านนาพี่น้อง
ไปกินกระโปน
มือว่านนี่พี่น้องเอ้ยไปเยี่ยง
ค่ะ
มือพ้นตกอะไรเนาะ ได้กบมาสองโตวพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เห็ดกินเนาะ มื้อนี้ยายว่า ป่นกินพี่น้องนะก็เลยลกหัวข่าพี่น้องเอ้ย
ค่ะไรเนี่ยมันยกต้องจอด
บ่แม่นหัวข่ายอดข่าพี่น้อง ยอดข่าพี่ดินจอยแห้งพี่น้องเอ้ย
มันก็ยอดจะจ่อย
แต่ละปีนั่นยอดอวบพี่น้องเอ้ยยอดใหญ่กว่าดิปุมือพี่น้อง ปีนี้จะเป็นหยังเนาะพี่น้องบ่งามพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุงลูก อุ้ยปุ่นสบายดีเอาสบายดีก่อน สบายดีจังเก็บสบายดีป่าลุง
โอ้ย
เก็บเด้อลูกเด้อ อืม
สบายดีงามๆลูก
สบายดีงามๆเด้อลูกล่ะ
อืมในหัวอ่อน นี่ลูกเอาใส่กระซ้ำเนี่ย
เอาเก็บใส่กระซ้ำลูกล่ะ
อืม
เอาใส่กระซ้ำถูจ้าก่อน อืม
ต้นนี้ก็แม่นบ่ยายนี่
มามากูเสือกฟังมึงลกฟังบ่ได้อันนั้นมาอยู่
โอ้ เอาไป
เอ้า
เอออันน่ะกินได้ยายนี่
งัวงัวเข้ามา
ง่วง
แต่ก่อนนั้นขาคือป่งบักสูงๆจากได้ป่งใบ
มันบ่งาม
โอ้ยมาเอาลูกล่ะ โอ้ยอีหลาเอาแต่น้ำไม่ใหญ่เนี่ยโอ้ย
พ้นตกเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ารถไถค่ะบ่ทันได้เอาไปแปลงเนาะพี่น้องถ้าสิเอาไปไถอัน บดน้องมวยว่าสิปลูกหั่นแหละพี่น้อง มันก็ไถบ่ได้พี่น้องหัวรถไถมัน มันยังโซ่อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยต้นนี้ยายเนี่ย
กูยังว่าจะลกกูสิลก
เพราะมันเป็นน้ำมันน้ำมัน
อะไรลูก
เก็บใส่ลูกล่ะ
ก่อนหาก่อน
แต่ผู้บ่ใส่เกิบโอ้ย
อืม
เออ
หน่อยนี่
เอาลูกเอา
อืม
ชิมเอ้ย
มันลาก
เอาลูกเอา
มันรักมันอะไร
เออ
อย่าเห็นลูก
มันขึ้นโคนบ่
มันขาขึ้นคน จะว่าอยากเอา เอาออกจากฟอกออก
บ่แม่นหญ้าอันนี้บ่เขาเอาไปลวกกินน่ะ หญ้าอิหยังก็ บ่แม่นเออบ่ คือคล้ายๆอยู่
เอาเบ้าเอาเบ้า
เก็บใส่ลูกเก็บใส่
อันนี้มันแม่นต้นหมูหมูอีปุ้ยปุ้ย
โอ้ยก็ก็บ่โมยมาเป็นหมาเลยนั่นนี่งัวเขามากิน
เป็นอะไรเป็นแม่
ก็เป็นไอ้แหงัวเขามากินหมดเลย
เขาเราบอกเป็นมันเป็นเฮาของสาวแล้ว
อืม มาล้างมาโห
ลงไปเหยียบ
นัวไปปลูกอยู่หน้ามันสีงามอยู่ปีนึง
เจ้า
ฮะบ่งามวะ
กูไปปลูกสองปีเพื่อถึงเดือนเกิน
บ่ ได้บ่
บ่แล้ว ปลูก เดี๋ยวเป็นอาชีพเลย
อืออาทิ
โอ้ยออกมาคือ
บ่ขึ้นบ่แม่
มันก็บอกว่ามัน บอกคือเลย
มันลากมันลิเบิดเลย
เอาอ่ะเอาเอามา มาล้างมาแล้ว
ขายก็ขายบ่ได้เอง
บ่คันตัดออกนี่มันสิงาม ตัดออกขาดๆแล้วมันสิโป่งขึ้นใหม่
มันบ่แม่นมันขาขึ้นโพนเขาบ่ขุดออก
เพื่อละปลูกออกใหม่บ่
อืม มันโป่งใหม่มันจังสิงามเนาะแม่
มาเจ้าไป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 
เอาอยู่นี่
เพิ่นคือบ่ไทยเออไทยวางนะขุดขุดขุดแล้วเอาไปเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่
เอาอยู่นี่
เนาะ
โอ้เห็นเป็นคู่ปานนี้ก็ขึ้นโคนไว้
มันคู่เหรอ อืม
อันนี้คูนแล้วมันขึ้นได้เลยเดี๋ยวมันละ
น่ะกูอันกู บุกูแล้วเหรอ
คูนปีทำอีมันก็งาม
โอ้ยลูกข่อยโอ้ยผู้
ไปลูกปะเอาไปเอาไปเตียงลูก
ม่วงเนี่ยมารอ
โอ้ยคุณเก่งแท้
จะมาคือโคจะว่า
เอาไว้บุลูกบ่
ถ้ามันคุดออกไปศีรษะลงมาเนี่ยศีรษะดินตอนลงมา ฮะจะคุดออกเลย
ปะปะเอาไปเตียงมันนี่ไปปอก
ตัวนี้เด้
ถือเอาลูก
โอ้ยอย่าฮักกูว่าอย่าฮัก
โมเมนต์เอาออกมันความมัน
ถือเอาลูกล่ะ ปีดอกมวยมามาอยู่ในปีสองปีพี่น้องเอ้ย ยอดใหญ่พี่น้อง ล่ำล่ำขาแก่ๆนี่ก็บ่แม่นว่าสิล่ำน้อยแนวนี้พี่น้องล่ำบักใหญ่บักใหญ่
ปลาไปถูกปะไปเตียง
อันนี้มันละ
อืม
ถูกปะ
เอามาล้างเอา
โอ้ยลูกข่อยจนหลังโค้ง
โอ้ยเก่งเด้เด้ผู้
โอ้
ผู้ ผู้ ผู้โอ้ยเหี่ยไปน้ำทางเลยลูก
โอ้ยคือแค่ไหน โอ้ลงเลยลูกปลาลงลูก ออกให้น้องไป
เอาไปเตียงไปเตียงวางเตียงวางเตียงเอาหมดหมดเตียงเลยอ้าว ชะชะ
พอดีแหละบอกวางนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกบลาปอกบ่เป็น
อุ้ย
โอ้เพิ่นก็สิบอกพวกเพิ่น
บอกเองว่าสัน ว้ายออกนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องยับเอาลูกไปใกล้น้อง
อ๋อ เมียนหน่อย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทำแนวนะ
พ่อก็ลูกเบอร์พอออกเบอร์ โอ้ยทำแพงอีพอ
ต้มป่นกบเนาะ ใส่กินแมงดา
แล้วก็หัวขาคุยพี่น้องเอ้ย
เออแมงดาก็มีเนาะ
ป้าว่าน้ำหอมว่าจะใครแต่บ่ไปถี ในตู้เย็นน่ะ หูจักอยุ
เออเฮ้
ลุงบอยคิดว่าขวดน้ำหอมพี่น้อง
เฮ้ใส่กันมาบ่
ใครได้แต่บ่เอาไปถิ่ม คิดหลายเทื่อได้เปิดตู้เย็นนำแล้วก็เห็นแต่บ่ได้ไขเบิ่งหอมบ่ได้ไขดมเบิ่งพี่น้อง
เฮ้ยยังอ่ะบอกเองจะได้รู้ บอกได้ด้วยล่ะมันถึง เออแป๊บหนึ่งเด้อขอบใจเด้อลูกเด้อ โอ้ย ผู้สบายดีซะสบายดีป้าลุงก่อนจะเอา ใส่นมมือ
สบายดีปะลูก
สบายดีป้าลุง
พาน้องสบายดีดู
อืม
น่ะเห็นบอกว่าได้เห็น
ดุนดุน
เพิ่นหูอีพ่อ
ตัดทรงผมใหม่มาคิมหน่อยพี่น้องหลังจากเศร้าไข้
หากระเซ้าไข่เพิ่นพี่น้อง
เอื่อยได้ขายตัว
ไปทีนี้
อืมวินหัว
เน่ยาบักลานะ
บ่ได้บางทีเพิ่นย่างไปก็เมื่อยเวลานะมันว่ามันเมื่อย เวลาเมื่อยบ่ลูกบ่ น่ะ
มีทั้งยาอันต้านเชื้อยานะ
โอ้
แพ้ยาฆ่าเชื้ออะไร
บ่ล่ะ
อืม
โอ้ยวินหัวคือกันบ่ลูกบ่
แต่อันกล่องสีแดงได้ แบบได้กระเพาะติ
มาปอกขาเพิ่นพี่น้อง ยอดขา แต่ว่ายายเพิ่นก็ขายไปหลายสุดแล้วเพิ่นพี่น้อง คือว่าเป็นรายได้เสริมของยายเพิ่น
แม่น้องเดือนสั่งให้เพิ่นคุดอันจะไปขายให้เพิ่น
หัวมันนะ
อืม ไปนั่งขายตลาด
เออปวดหัวบ่ลูกบ่
ของ ของสิเอาไปขายก็หายากพี่น้องยามนี้
เออปวดหัว
อิหยังก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย โทรมาทางบ้านว่ามีหยังให้หาขายบ่อั่นแม่โทรไปถามแม่น้องมวยเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็บ่รู้จักคือกันบ่มีแนวสิหาว่าซั่น
อย่าเฮ็ดลูกหล่ะทำแพงพอ เมื่อคืนนี่พ่อพี่น้องบ่าวขวัญลงคลองเนาะก็ได้ปลาคลองพ่อพี่น้อง
ได้
เออละกับพร้อมได้อยู่แล้วคือบ่เอามาปิ้งแน่ซะ
บ่ไปเลาะ
มีเฮ็ดปลาแดกหมดล่ะ
ได้แล้วไปเลาะก็ได้ค่าน้ำมัน
ปลา ตัวอันนี้ ตัวกะ
ปลายังมีอยู่ไหม
อืมแล้วจะตาก
คือบ่ให้เขาอืมให้เพิ่นอยากนั่งแม่ เออมานั่งอยู่ที่โลกเอาตังมา โอ้ยผู้
นั่งสูงกว่าหมู่แท้เฮ้ยลูก
อีแม่เพิ่นอยากให้เพิ่นอยากเพิ่นไป
ไปเอาหยังเลย
ไปเอาด้วย
ปลาบัวเรือไป
อืม เฮาบ่เฮาบ่อยากไปขี้คร้าน
อะเฮาเหยียบมันหักตัวนี้
บอกเลยคุยปลาคองมันอยู่แถวแคม
อืม
ถ้าแม่นเข้าไปอันแบบว่า อืม ไปซักเอาเด้
อืม
ได้ แต่ปลามันอยู่มีแต่ปลาคองงาม
บรรยากาศมื้อนี้ดีแฮงพี่น้องบ่ร้อนอ้าวปานใดเนาะ
อ้ายชวนไปมื้ออื่น
แดดก็บ่มีหลายพี่น้องเอ้ยแดดก็แดดอ่อนๆเป็นคือฝน
มื้ออื่นบ่สิไปหาเห็ด
ไปบ่
สิตกพี่น้อง
ไปกลางเว้นบ่
เออเราชวนไปกลางเว้นไปอันงมหอยเด้
อืม โอ้ยไปหาเฮ็ดก็สิช่วยไปได้ไปเก้าโมงก็มาเลย
อืม
หาเฮ็ดหยังปุ้ย
เฮ็ดข้าวหั้นแหละเฮ็ดข้าวเฮ็ดบด
อืม
พอดีมื้ออื่น
ออกแล้วบ่
เราก็สิไป
ฝนตกเถื่อมันออกก็เลยไปหาเลาะเบิ่ง
อ๋อ
น้องมวยน่ะอยากไปหาดอกกระเจียวพี่น้อง
ข้างนอกก็เกี่ยวพร้อมแล้วเนาะ
เจียวบ่ทันออก
อีกอาทิตย์หนึงอะ
ยายเพิ่นต้มอันหนึ่งผู้เธอได้น่ะน้องมวยย่างเข้าไปน่ะถือกินอยากคล้ายๆกินดอกกระเจียวพี่น้อง
บ่อาทิตย์หนึ่ง ถ้าฝนบ่หึม
อืม
ฝนหึมดินสุ่มๆกูนั่นแหละ
อย่าลินมีด
โอ้อีหลายเห็ดเป็น
ตุกน้ำป่าแล้วผากน้ำเขาเสาเข้าไปเอา
กินน้ำลาย
เก่งอะไรลูกหลายก็
น้ำกระตุกละเศร้าบาทพี่น้อง เป็นเงินกีบเป็นสิบสองพันพี่น้องเอ้ยในบ้านเฮา
พระเจ้ามาถามว่า ขายบ่ไปไทยพระเจ้า
ถ้าโรงงานเขาเจ้ามาส่งนั่นตุกสิบพันพี่น้อง
บ่ ขายแล้ว
โอ้ยหานอน
เขาเคยมาเบิ่งทีหนึ่งอะเด้ บ่ได้ขายดอกเฮ็ดหน้า
สิได้แป้งอีกแล้ว
อืม เขาจันทร์กับสิเฮ็ดคือกันในปีนี้
อืม ออกกันแป้งไปเฮ็ดกัน แต่เราลงทุนเองไปเองอะดิ
อืม
ไปแบบอีเก่าแรงงานอีเก่า
อย่าเฮ็ดหลายงาน
แรงงานเกษตรแบบ จั่งใดแบบบ่ได้ไปฮอดปีหั้นนะ
อืม
ไปตามฤดูกาลแนวนี้นะ
แต่ว่าเขามีช่องทางแล้วเนาะเขาฮู้เขาก็ไปเอง
แม่น เพิ่นว่า
ยังล่ะเจ้าเว้ากับไผลูก
ฟังเบิ่งรายได้มันซะก่อน
หือ
มาบ่ได้เงินมาพอกี่พอบาทก็ฮ้วย ก็บ่ไปแล้ว
ได้เบิ่งข่าวอยู่บ่อัน ทางประเทศลาวเพิ่นอพยพไปเมืองนอกนี่ ถูกแจ็คพอตใหญ่
อืมได้เบิ่งอยู่
เบิ่งบ่
โอ้ยมันแม่นว่าคนลาวไปอพยพ อพยพอยู่คนแต่กี้ แบบคือเขามีกระบังกันอย่างนี้นะ
เออแบบนี้แล้ว
อืมแล้วคือเกี่ยวกันมา เวลาเพิ่นเป็นโรคมะเร็ง
อืม เราก็ไปอยู่ไทยหาปี
อืม
อพยพไป
และพี่น้อง
เขาได้ถือลายกันแล้วเนาะ
<coughs> น้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี
ใคร